ตาปานแกเป็นลูกบุญธรรมของหมอผีประจำหมู่บ้านซึ่งแต่เดิมก็เป็นลูกหลานของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ด้วยเหตุที่ว่าลูกชายของหมอผีประจำหมู่บ้านนั้นได้เกิดตายไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่อายุยังน้อยจึงได้ใช้ปูนแดงป้ายเอาไว้ที่หน้าอกของลูกชายก่อนที่จะฝังเผื่อว่าชาติหน้าลูกชายกลับมาเกิดอีกก็จะได้เห็นรอยปานแดงที่หน้าอกจะได้รู้ว่าเป็นลูกชายของตนเองและบังเอิญลูกชายของหมอผีนั้นตายไปไม่ถึงปีก็มีหญิงชาวบ้านตั้งท้องและคลอดลูกออกมามีปานแดงอยู่ที่หน้าอกเช่นกันด้วยความที่พ่อแม่ของเด็กปกติแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากหมอผีประจำหมู่บ้านรู้เข้าจึงได้ไปขอลูกชายของหญิงชาวบ้านนั้นมาเลี้ยงแทนเป็นลูกบุญธรรมของตนเองเพราะเชื่อฝังใจว่าลูกชายของตนเองนั้นกลับชาติมาเกิดก็เลยตั้งชื่อว่าปานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเมื่อเติบใหญ่ก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้และวิชาอาคมต่างๆที่ตนมีให้กับตาปานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาโดยเมื่อตาปานเติบโตเป็นหนุ่มก็ได้ยึดอาชีพเป็นพรานเข้าป่าล่าสัตว์จากวิชาความรู้ที่ได้สืบทอดมาจากหมอผีซึ่งสมัยก่อนก็เคยเป็นพรานมาเช่นกันซึ่งสมัยนั้นตาปานถือได้ว่าเป็นพรานหนุ่มที่มีวิชาอาคมแก่กล้าคนหนึ่งเนื่องจากว่าได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมมาทั้งหมดจากหมอผีซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของตนเองซึ่งล้วนแล้วแต่ก็เป็นวิชาอาคมทางด้านไสยดำที่มีความเข้มขลังและน่ากลัวลึกลับซ่อนเร้นอยู่ต่างจากพรานคนอื่นๆในหมู่บ้านเดียวกันหรือแม้แต่พรานที่อาศัยหากินอยู่ในละแวกนั้นเมื่อรู้ว่าตนเองมีวิชาอาคมเหนือมากกว่าใครไม่ว่าจะเป็นพรานรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ทำให้ตาปานมีความฮึกเหิมไม่เกรงกลัวใครสืบทอดนิสัยสันดานมาจากหมอผีซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของตนเองมาตั้งแต่สมัยหนุ่มไม่มีผิดภายหลังทั้งชาวบ้านและพรานที่หากินอยู่ในผืนป่าเดียวกันก็เลยไม่มีใครอยากจะยุ่งหรือไปวุ่นวายกับตาปานเพราะเคยมีหลายคนที่ไม่ชอบพอกันกับตาปานถูกคุณไสยเล่นงานเอาถึงตายมาแล้วโดยความจองหองยิงพยองตาปานก็ทำตัวเป็นนักเลงโตตั้งแต่สมัยหนุ่มจนเมื่อมีอายุมากขึ้นล่วงเกือบห้าสิบปีเข้าไปแล้วก็ยังไม่มีลูกมีเมียเหมือนกับใครเขาเพราะไม่มีหญิงชาวบ้านคนใดอยากจะเอาคนอย่างประเภทตาปานไปทำเป็นผัวแต่นิสัยของตาปานที่สืบทอดไปจากตัวหมอผีซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมกลับทำให้ตัวหมอผีรู้สึกภูมิใจแทนที่จะห้ามปรามหรือสั่งสอนในสิ่งที่ดีๆพ่อแม่ที่แท้จริงของตาปานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสอนสั่งอะไรตาปานได้เพราะหลังจากที่ยกให้หมอผีเอาไปเลี้ยงจนเติบโตก็ตัดขาดย้ายถิ่นฐานไปหากินยังที่แห่งใหม่ไม่ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกเลยโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าไปอยู่ที่ไหนด้วยหลังจากที่ตัวหมอผีตายไปตาปานก็ยังยึดอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์อยู่แบบนั้นแม้ว่าชีวิตจะไม่ได้ยากลำบากมรดกที่หมอผีได้ทิ้งเอาไว้ก็มีมากมายแต่ด้วยความที่ชอบเข้าป่าเป็นนิสัยไม่ใช่เพียงเพื่อต้องการที่จะไปล่าสัตว์เท่านั้นตาปานมักจะชอบใช้เวลาอยู่แต่ในป่าหลายวันเลาะไปตามผืนป่าหลายที่ที่ไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไป เผื่อว่าจะได้เจอกับพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าไม่ต่างอะไรกับตนจะได้ลองวิชาอาคมของตนเองดูบ้างหลายครั้งก็สมดังปรารถนาที่ตะปานได้คิดเอาไว้เจอพรานแปลกหน้าหลายคนที่ตะปานได้ใช้วิชาอาคมของตนเองเพื่อลองของพรานเหล่านั้นจนต้องพากันหนีกระเจิงรอดตายจากการเล่นงานของตะปานไปแต่บางรายก็ถึงกับตายไปเลยก็มีเมื่อไม่สามารถแก้วิชาอาคมหรือว่าคุณไสยของตะปานได้บางคนก็ถูกสัตว์ร้ายโดยเฉพาะกับเสือที่เกิดจากอาคมของตะปานฆ่าตายอย่างอเนจอนาถอยู่ในป่าพรานที่รอดตายจากการถูกไล่ล่าของเสืออาคมบางคนก็มาเล่าปากต่อปากว่าเสือนั่นมันเกิดจากตัวของตะปานเองที่ได้กลายไปเป็นเสือสมิงด้วยวิชาอาคมไสย์ดำที่ตะปานนั้นมีและไม่มีพรานคนใดสามารถที่จะทำอะไรกับตะปานได้แม้แต่คนเดียวจนหลังๆไม่มีพรานคนใดกล้าเข้าป่าไปหาล่าสัตว์อีกเลยซ้ำร้ายไปกว่านั้นหลังจากที่ตะปานได้ฆ่าพรานคนอื่นตายขณะที่อยู่ในร่างของเสือสมิงก็ยังกัดฉีกเนื้อหนังของเหยื่อกินเข้าไปด้วยและนั่นก็คือผลชั่วจากการกระทำของตัวตะปานเองที่ได้สร้างเอาไว้กับพรานและชาวบ้านคนอื่นๆเอาไว้อย่างมากมายไม่สามารถที่จะให้อภัยได้เมื่อข่าวว่าตะปานได้กลายไปเป็นเสือสมิงแผ่สะพัดกระจายออกไปหลายหมู่บ้านก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านและพรานคนอื่นๆเป็นอย่างมากเพราะว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามป่าเขานั่นล้วนแต่ต้องทำมาหากินด้วยการหาของป่าหรือไม่ก็ล่าสัตว์เป็นอาชีพหลักหลังจากที่ตัวของตะปานเองรู้ตัวว่าพลาดท่ากินเนื้อหนังของคนเข้าไปแล้วก็ไม่ยอมออกมาจากป่าอีกเลยใช้ชีวิตหมกตัวอยู่แต่ในผืนป่าคอยดักล่าสัตว์ป่าหรือแม้แต่คนที่หลงเข้าไปเพื่อกินเป็นเหยื่อและไม่คิดที่จะแก้ไขสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ทำผิดพลาดไปแต่อย่างใดชาวบ้านและพรานคนอื่นๆต้องอยู่และหากินกันด้วยความหวาดระแวงเรื่อยมาหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายนั้นเกิดขึ้นได้สามเดือนเป็นช่วงที่ชาวบ้านเดือดร้อนและลำบากกันมากก็ได้มีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งเดินธุดงค์เข้าไปยังผืนป่าแถบนั้นและได้แวะปักกลดอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านของตะปานและเมื่อชาวบ้านได้รู้ข่าวว่ามีพระธุดงค์เข้าไปปักกลดอยู่ก็เหมือนว่าได้พบกับแสงสว่างดวงใหม่ที่ส่องประกายเจิดจ้าน่าจะสามารถช่วยให้ชาวบ้านได้อยู่อย่างสงบสุขได้อีกครั้งด้วยการขอให้พระธุดงค์หนุ่มได้จัดการกับเสือสมิงในร่างของตะปานนั่นเพราะต่างก็รู้ว่าพระธุดงค์ไม่ว่าจะหนุ่มหรือว่าชราภาพย่อมมีวิชาอาคมและพลังจิตแก่กล้าจากการที่ฝึกฝนบำเพ็ญเพียรภาวนามาอย่างเนิ่นนานมากกว่าปุถุชนธรรมดาสามัญอย่างตะปานเป็นแน่ชาวบ้านจึงร่วมกันไปอาราธนาขอร้องให้พระธุดงค์หนุ่มเพื่อเข้าไปจัดการกับเสือสมิงที่เกิดจากวิชาอาคมและตัวของตะปานเองเมื่อได้รับฟังความทุกข์ของชาวบ้านแล้วพระธุดงค์หนุ่มก็ไม่ได้พูดรับปากใดๆกับชาวบ้านเพียงแต่บอกว่าจะเข้าไปดูให้หลังจากที่ท่านปักกลดอยู่ เพื่อรับบิณฑบาตและเทศนาสั่งสอนชาวบ้านได้เพียงหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นท่านก็เก็บอัฐบริขารหลังจากที่ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วเดินดิ่งเข้าป่าหายไปในทันทีซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีทั้งชาวบ้านหรือว่าพรานกล้าเข้าป่าไปแม้แต่คนเดียวพระธุดงค์หนุ่มเดินดิ่งเข้าป่าลึกหาที่หมายเหมาะๆได้กำหนดจิตลงหน้าผืนป่าบริเวณหนึ่งที่ดูแล้วเหมาะกับการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาและมีพื้นที่ให้เดินจงกรมได้ไม่ต้องเก็บกวาดอะไรมากนักเมื่อกำหนดจิตลงณบริเวณนั้นเรียบร้อยแล้วท่านก็ได้ทำภารกิจของท่านจนเสร็จสิ้นก็เริ่มนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่อย่างสงบในกรดนั่นเองผืนป่าที่เหยียบย่ำเข้าไปปักกลดอยู่นั้นเป็นผืนป่าลึกที่พระธุดงค์หนุ่มเหมือนว่าในจิตใจนั้นมุ่งมั่นที่จะเข้ามายังผืนป่าแห่งนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แบบนั้นจนใกล้ค่ำจึงได้ลืมตาคลายออกจากสมาธิเพื่อที่จะไปเก็บหาเอาไม้แห้งมาก่อเป็นกองไฟขึ้นมาเพื่อต้มน้ำฉันเพราะน้ำที่หาได้จากลำธารเล็กๆใกล้ๆบริเวณนั้นอาจจะไม่สะอาดมากนักมันอาจจะนำพาโรคไข้ป่ามาหาตนเองได้ทั้งกองไฟก็ยังป้องกันสัตว์แมลงหรือว่ายุงที่จะมากัดต่อยได้เป็นอย่างดีขณะที่กำลังนั่งฉันน้ำร้อนอยู่จู่ๆก็มีร่างของคนแปลกหน้าที่ไม่เคยพบเห็นกันมาก่อนปรากฏตัวเดินดิ่งเข้ามาพระธุดงค์หนุ่มไม่รู้หรอกว่าคนผู้นั้นเป็นใครแต่ดูจากลักษณะท่าทางแล้วตามที่ชาวบ้านได้บอกเอาไว้ก็น่าจะเป็นตาปานที่บัดนี้ได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเมื่อรู้ว่าคนที่ปรากฏตัวมาให้เห็นนั่นคือตาปานแทนที่พระธุดงค์หนุ่มจะมีอาการตกใจกับแสดงท่าทางดีใจเสียอีกที่แม้ว่าอาจจะรู้ว่าอาจจะถูกตาปานนั้นฆ่าตายเอาได้ง่ายๆพระธุดงค์หนุ่มกลับพูดจาทักทายกับตาปานที่เดินลงมานั่งไกลออกไปจากกฎราวสามวาเหมือนกับว่าสนิทสนมและรู้จักกันมานานถามความเป็นอยู่ของตาปานว่าสบายดีหรือไม่ตัวตาปานเองที่แม้ว่าตอนนี้ได้กลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไปแล้วแต่ก็ยังมีจิตและสามัญสำนึกที่ยังเป็นคนอยู่ก็ได้พูดคุยตอบโต้กับพระธุดงค์หนุ่มไปบ้างแม้จะแปลกใจกับกิริยาท่าทางของพระธุดงค์หนุ่มไปบ้างแต่ในใจก็คิดเช่นเดียวกันกับพระธุดงค์หนุ่มคือเหมือนกับรู้จักและมักคุ้นกันมานานแต่ด้วยความที่เป็นคนที่มีสันดานไม่เหมือนกับคนอื่นๆจากการเสี่ยมสอนของหมอผีที่ได้ชุบเลี้ยงและเติบโตขึ้นมาบวกกับความที่ตะปานนั้นได้กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปแล้วครึ่งหนึ่งพูดคุยทักทายกันได้ไม่นานก็ได้แสดงสันดานเดิมของตนเองออกมาเพราะต้องการที่จะออกมาตามล่าเหยื่อและเมื่อเห็นพระธุดงค์หนุ่มเข้าก็อยากจะลองดีลองของกับพระธุดงค์หนุ่มดูบ้างก่อนที่จะล่าไปเป็นเหยื่อฉับพลันนั้นตะปานก็ลุกขึ้นยืนจังก้าโดยที่ร่างได้เปลี่ยนเป็นไอ้ลายผาดกรไปแล้วต่อหน้าของพระธุดงค์หนุ่มที่ก็ยังคงนั่งนิ่งเฉยไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวหรือว่าตกใจใดๆปล่อยให้ไอ้ลายเสือสมิงตะปานนั่นพุ่งกระโจนเข้าหา พอไอ้ลายเสือสมิงตะปานนั่นค่อมไปที่ร่างของพระธุดงค์หนุ่มมันก็ฝังคมเขี้ยวฉีกกระชากร่างของพระธุดงค์หนุ่มจนเลือดแดงฉานสาดกระจายเต็มกดไปหมดเมื่อเห็นว่าเหยื่อไม่ได้มีพิษสงอะไรมากมายสุดท้ายก็ได้ตายคาคมเขี้ยวของมันมันก็เลยลากเอาร่างของพระธุดงค์หนุ่มไปจนไปถึงที่อยู่อาศัยที่มันใช้กบดานตลอดระยะเวลาที่อยู่ในป่าบริเวณที่ตะปานอาศัยอยู่นั้นเต็มไปด้วยเศษซากโครงกระดูกทั้งของสัตว์และของมนุษย์เต็มไปหมดก่อนที่มันจะลงมือกัดฉีกกินเนื้อหนังของพระธุดงค์หนุ่มไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างที่บัดนี้มีร่างของพระธุดงค์หนุ่มอีกร่างยืนจ้องมองร่างเสือสมิงของตะปานอยู่ทางด้านหลังปล่อยให้มันกัดฉีกกินเนื้อหนังของร่างที่นอนอยู่นั่นซึ่งหากดูดีๆแล้วนั่นมันก็คือต้นกล้วยป่านั่นเองที่พระธุดงค์หนุ่มได้เนรมิตขึ้นมาแทนร่างของตนเองปล่อยให้ไอ้ลายเสือสมิงตะปานกัดฉีกกินอย่างสาสมใจจนสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนจะรู้ตัวว่าสิ่งที่มันใช้คมเขี้ยวกัดฉีกกินอยู่นั่นไม่ใช่ร่างของคนแต่อย่างใดแต่กลับกลายเป็นต้นกล้วยป่าที่กัดฉีกออกมาล้วนแต่เป็นเส้นใยของต้นกล้วยทั้งหมดแถมเส้นใยของต้นกล้วยที่กัดฉีกออกมานั่นก็ยังกลับกลายเป็นเถาวัลย์ขนาดใหญ่ยืดยาวออกและเลื้อยลัดร่างของตนเองจนแน่นราวกับว่ามันมีชีวิตพยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อให้ตัวเองนั้นหลุดรอดแต่ก็ไม่สามารถหลุดรอดออกจากเถาวัลย์พวกนั้นได้หันมาเห็นพระธุดงค์หนุ่มที่ยืนสงบนิ่งจ้องมองอยู่ก็รู้ได้ทันทีว่าตนเองนั้นเสียท่าให้กับพระธุดงค์หนุ่มแล้วแต่ก็พยายามดิ้นรนต่อสู้กับเถาวัลย์ที่ยังพันร่างกายของตนเองอยู่นานถึงกว่าสิบนาทีจนสิ้นฤทธิ์หมดเรี่ยวแรงพระธุดงค์หนุ่มถึงได้เดินเข้ามาใกล้ๆกับร่างของตาปานที่บัดนี้ได้คืนร่างเป็นตาปานดังเดิมแล้วในสภาพที่หมดเรี่ยวแรงและพิษสงจู่ๆก็มีบาตรปรากฏตัวอยู่ในมือของพระธุดงค์หนุ่มขึ้นมาที่ภายในนั้นบรรจุไปด้วยน้ำมนต์ที่ท่านได้ทำพิธีเตรียมเอาไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะใช้มัดยาคาจุ่มไปที่น้ำมนต์ในบาตรแล้วก็สลัดใส่ร่างของตาปานที่ยังถูกเถาวัลย์พันธนาการอยู่เมื่อร่างของตาปานสัมผัสกับน้ำมนต์ก็ถึงกับสั่นสะท้านไปทั่วทั้งร่างด้วยความหนาวเหน็บจู่ๆพลิบตาเดียวก็กลับมีอาการร้อนเผาขึ้นมาอย่างกระทันหันจนมีไอระเหยขึ้นมาจากร่างของตาปานเลยทีเดียวพยายามดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อจะหนีเอาตัวรอดอีกครั้งแต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้จนสุดท้ายอาการหนาวร้อนก็ได้หายไปเถาวัลย์ที่พันธนาการร่างอยู่ก็ค่อยๆคลายออกกลายเป็นเส้นใยของต้นกล้วยป่าบัดนี้ตาปานรู้ได้ทันทีว่าวิชาอาคมไสย์ดำที่อยู่ในตัวของตนเองนั้นได้ถูกน้ำมนต์ในบาตรของพระธุดงค์หนุ่มล้างอาถรรพ์ออกไปจนหมดสิ้นแล้วเมื่อตั้งสติได้ก็รู้ถึงบาปบุญคุณโทษความดีความชั่วที่ตนได้ก่อและสร้างเอาไว้กับชาวบ้านและพรานหลายคน จึงได้คลานเข้าไปกราบที่แทบเท้าของพระธุดงค์หนุ่มด้วยความสำนึกผิดแล้วท่านก็เอ่ยปากเรียกตาปานว่าโยมพี่คำนี้เล่นเอาถึงกับตาปานหน้าชาเพราะไม่เคยมีใครเรียกตนเองว่าพี่มาก่อนพระธุดงค์หนุ่มจึงได้เท้าความหลังเล่าให้ตาปานได้ฟังว่าตนก็คือน้องชายแท้ๆของตาปานซึ่งหลังจากที่พ่อแม่ได้อพยพออกไปจากหมู่บ้านไปตั้งถิ่นฐานทำมาหากินอยู่ในตัวเมืองจนได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจึงได้มีตนเกิดมาอีกคนหนึ่งแต่พ่อแม่ก็ได้มาเสียไล่ๆเลี่ยกันหลังจากที่ท่านออกอุปสมบทเป็นพระได้ไม่นานซึ่งก่อนที่จะออกอุปสมบทท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรมาแล้วหลายพรรษาออกธุดงค์ไปตามป่าเขาทั่วไปกับพระอาจารย์ที่ทำพิธีบรรพชาให้หลังจากที่สิ้นโยมพ่อโยมแม่ไปแล้วเลยได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าจะขออยู่ในร่มกาสาวพัสไปตลอดชีวิตและออกตามหาตาปานซึ่งเป็นพี่ชายตามคำบอกเล่าของพ่อแม่จนสุดท้ายก็ได้มาเจอกันแม้จะอยู่กันคนละสถานะและสถานการณ์แต่เมื่อรู้ว่าพี่ชายได้สำนึกผิดในเรื่องของบาปบุญคุณโทษแล้วจึงได้แนะนำให้พี่ชายออกบวชตลอดชีวิตแม้ไม่สามารถที่จะเป็นพระสงฆ์ได้ก็ขอให้ใช้การนุ่งขาวห่มขาวแทนและใช้ชีวิตบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แต่ในผืนป่าก็ได้จะได้ไม่เป็นที่คาใจและถูกตามล่าของชาวบ้านเมื่อสองพี่น้องได้สนทนาพูดคุยกันได้พอสมควรแล้วพระธุดงค์หนุ่มก็ได้ชักชวนพี่ชายกลับไปที่กฎของตนเองเพื่อที่จะได้แนะนำเกี่ยวกับการต้องปฏิบัติตนและเรียนรู้เรื่องศาสนาไปบ้างก็ยังดีก่อนที่จะแยกย้ายกันไปสองพี่น้องได้ใช้ชีวิตร่วมกันเพียงระยะเวลาสั้นๆสามวันสามคืนก็แยกกันไปตามทางของใครของมันตาปานนั้นถือว่ายังมีบาปกรรมติดตัวอยู่มากคงต้องใช้ทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ปฏิบัติธรรมอยู่แต่ในผืนป่าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นส่วนพระธุดงค์หนุ่มก็เก็บอัฐบริขารเดินธุดงค์ย้อนกลับออกไปที่หมู่บ้านบอกกล่าวกับชาวบ้านว่าคงจะไม่มีเสือสมิงออกมาเข่นฆ่าอาละวาดให้ชาวบ้านเดือดร้อนอีกแล้วก่อนที่ท่านจะออกธุดงค์ไปยังพื้นที่ต่อไปที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะแวะมาที่ผืนป่าแห่งนี้